สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับเป็นการเพิ่มยอดไลค์นะครับของตัวโพสต์ Facebook กันอ่าถ้าใครนะครับไม่มียอดไลค์เลยนะครับหรือว่าอ่ายอดไลค์น้อยนะครับอยากเปิดฟีดของตัวโพสต์ก็ทำตามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้งานตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะครับชื่อว่า เค เอ็ม Social นะครับอ่าพิมพ์ไปตามนี้ใน Google นะครับหรือไม่ก็กดลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้นะครับอ่าเมื่อเรากดลิงก์เข้ามานะครับก็จะเข้าสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับที่อยู่หน้าแรกแบบนี้นะอ่าก็อย่างแรกเลยนะครับถ้าใครยังไม่มีก็สมัครใช้งานนะครับ การสมัครใช้งานนั้นนะครับกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับเราก็กรอกให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยได้เลยเมื่อเรากรอกครบถ้วนเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทำการสมัครใช้งานนะครับ เมื่อเราสมัครใช้งานกันแล้วนะครับให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ อ่าแล้วก็เมื่อลงชื่อเข้าใช้มานะครับหน้าตาตัวเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่าอย่างแรกเลยนะครับก่อนสั่งซื้อนะครับก็ต้องมาเลือกหมวดหมู่ก่อนนะอ่าว่าเราจะมาทำแพลตฟอร์มอะไรนั่นเองนะครับก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆเลยอ่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ Telegram Twitter นะครับหรือแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายนะครับที่อยู่ด้านล่างอ่าก็หาดูกันได้เลยนะครับอ่าอย่างผมนะครับก็จะไปที่ตัวอ่าตัว Facebook นะครับเขียนว่าเพิ่มไลค์โพสต์ตัวนี้นะอ่าตัวหมวดหมู่นะครับแล้วดูตรงบริการอ่าบริการนะครับเลือก rate ราคาได้เลยนะครับเขาจะมี rate ราคาต่างๆบอกอยู่นะครับทุกคนอ่าเมื่อเลือกได้แล้วเนี่ยต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าตัวหมายเหตุนะครับหรือว่าตัวคำเตือนนะครับด้านขวามือนะครับให้เราทำการอ่านด้วยนะอ่าเพราะว่ามีส่วนสำคัญนะครับต่อคำสั่งซื้อเป็นอย่างมากนะครับอ่าเมื่ออ่านแล้วเนี่ยต่อไปนะครับจะเป็นลิงก์ลิงก์ตัวนี้ง่ายนะครับให้เราไปที่ตัวอ่าโพสต์นะครับกดไปที่วันที่เวลานะครับปรับโพสต์ให้เป็นสาธารณะกันด้วยนะอ่าแล้วทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็นำไปวางได้เลยอ่าเมื่อเราวางไปแล้วนะครับเราใส่จำนวนของยอดไลค์นะครับในช่องนี้ว่าเราต้องการจำนวนเท่าไหร่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะปั๊มให้ดูสักยี่สิบแล้วกันนะครับอ่าแล้วตัวค่าใช้จ่ายนะครับก็จะคำนวณราคามาให้เราเราก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับในส่วนนี้ อ่าแล้วก็เมื่อเรากดสั่งซื้อไปนะครับเขาจะเขียนว่าได้รับคำสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยอ่าเราก็แค่รอยอดเพิ่มขึ้นนะครับเราสามารถคลิกตรงนี้เพื่อดูสถานะการทำงานได้นะ อ่าคลิกไปนะครับก็จะมีเขาเขียนนะครับในบอร์ดการสั่งซื้อว่าออเดอร์ใหม่ของคุณอ่าก็จะมีกำกับไปด้วยเลขออเดอร์นะครับอ่าตัวลิงก์ตัวบริการค่าบริการแล้วก็ระบบอ่าเขียนว่ารอดำเนินการนะครับในนี้นะครับอ่าแล้วก็ตัวเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับมีหน้าที่สำคัญก็คือเอาไว้ติดต่อแอดมินนะถ้าหากว่าเราอยากต้องการสอบถามนะครับว่าเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับดำเนินการไปถึงไหนแล้วก็ให้เราคัดลอกไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่ติดต่อแอดมิน การติดต่อแอดมินนะครับจะมีอยู่สองช่องทางหลักๆเลยนะครับจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับช่องทางที่หนึ่งเนาะอ่าแล้วก็ช่องทางที่สองจะเป็น ไลน์ นะครับเนาะอ่าก็จะเป็น แอท เค เอ็ม โซเชียล นะครับสำหรับ ไลน์ นะครับหรือไม่ก็กดไปที่รูป ไลน์ ตัวนี้อ่าเพื่อทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับสามารถติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับช่องทาง ไลน์ นะครับจะเป็นการตอบแบบเรียลไทม์เลยอ่าแล้วต่อไปนะครับจะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับตัวช่วยเหลือตัวนี้ก็คือการติดต่อแอดมินทางเว็บไซต์นะอ่าก็จะมีตัวหมวดหมู่นะครับให้เราเลือกนะครับว่าเราจะมาแจ้งเขาในตัวของอะไรนะอ่าแล้วก็แจ้งปัญหานะครับจะมีเร่งความเร็วเติมยอดแล้วก็ยกเลิกนะ อ่าแล้วก็เลขออเดอร์นะครับวางในช่องนี้ วางไปแล้วนะครับ พิมพ์ข้อความตามไปได้เลยนะครับ ตามที่เราอยากจะสอบถามอ่าแล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ เมื่อส่งตั๋วไปแล้วเนี่ยด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขตั๋วนะครับ ที่จะขึ้นมาเนาะก็จะเขียนว่ารอดำเนินการอ่าก็รอทางแอดมินเขาตอบกลับเพียงเท่านั้นนะครับเนาะทั้งสองช่องทางนี้นะครับ ก็อาจจะติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ จะมีทางแอดมินเขาให้บริการอยู่นั่นเองอ่าแล้วต่อไปนะเป็นวิธีการเติมเงินนะครับ เข้าสู่เว็บไซต์นะอ่าเว็บไซต์นั้นนะครับจะมีวิธีการเติมหลักๆนะครับสี่ช่องทางนะครับสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet อั่งเปาแล้วก็คริปโตนะครับเนาะถ้าใครสะดวกช่องทางไหนอ่าก็เลือกช่องทางที่ต้องการชำระเงินได้เลยนะครับเนาะหรือว่าถ้าใครเติมเงินไม่เป็นเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินเขาไปสอบถามได้เลยนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนในการใช้งานตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอ่าผมจะพาไปดูยอดไลค์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ยอดไลค์เดิมมีอยู่หนึ่งแน่นอนนะครับทำการ refresh ได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็เป็น ยี่สิบสาม เลยนะครับ เพียงแค่ refresh เดียวนะ ก็ขึ้นมาทันทีนะครับเนาะอาจจะ refresh ให้ดูอีกทีนะ นั่นเน็ตช้านิดนึงนะครับ อ่านี่เป็นประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนในการทำยอดไลค์ง่ายๆเนาะ ก็มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ทำง่ายราคาถูกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ